ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดวันนี้เราจะออกเดินทางสู่อนาคตสู่การรื้อฟื้นชื่ออันเลื่องชื่อของ Mitsubishi ในอดีตลองนึกภาพดูสิปี 2026 เบื้องหน้าของคุณคือ Mitsubishi Galant โฉมใหม่ ไม่ใช่แค่รถซีดานโฉมใหม่ แต่มันคือการฟื้นฟูโปรเจกต์ลับ และการประกาศศักดาในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกทุกแง่มุมทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี บุคลิกและเหตุผลที่ Galant คันนี้จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Mitsubishi ไปตลอดกาล ชื่อ Galant มีความหมาย Mitsubishi ใช้ชื่อนี้ในรถยนต์ขนาดกระทัดรัด และขนาดกลางมาหลายทศวรรษค่อยๆ เปลี่ยนจากรถซีดานสำหรับครอบครัวสไตล์สปอร์ตมาเป็นรถเรือธงสุดหรูมรดกของ Galant มีทั้งความสะดวกสบาย และสมรรถนะสูงแม้กระทั่งรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ VR 4 ในเจเนอเรชันหลังๆ แต่ Galant ก็เลิกผลิตไปในหลายตลาดเมื่อกว่าทศวรรษก่อนการกลับมาในปี 2026 ไม่ใช่แค่เพียงความคิดถึงอดีตเท่านั้นแต่ยังเป็นการเสี่ยงดวงอย่างกล้าหาญกับมรดก และความทะเยอทะยานลองนึกภาพการเปิดตัว เงาตัวอย่างทอดยาวไปบนม่านเวทีเส้นไฟเลดเส้นเดียวทอดยอ วาวไปบนกระจกสีเข้มและแล้ว มันก็ถูกเปิดเผยนั่นคือ Galant ปี 2026 โฉบเฉี่ยวสง่างามดุดัน แต่สง่างามภาษาการออกแบบของมันต้องเชื่อมโยงอดีต และอนาคตกระจังหน้าอาจสะท้อนลวดลายเพชรคลาสสิกแต่ถูกตีความใหม่ ด้วยตาข่ายสามมิติที่โดดเด่นไฟหน้าแคบลงจนคมกริบเส้นสายเลดเต็มรูปแบบตัดกับซุ้มล้อฝากระโปรงอาจมีส่วนนูนที่ดูทรงพลัง เล็กน้อยบ่งบอกถึงสิ่งที่อยู่ข้างใต้ จากด้านข้างฐานล้อที่ยาว overhang ที่สั้นเส้นสายด้านข้างที่ยกสูงขึ้น และรูปลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสง่างามแบบรถคูเป้ด้านหลัง ไฟท้ายแบบโค้งมนแถบ ไฟที่เชื่อมต่อทั้งสองด้านบังโคลนบานเล็กๆสปอยเลอร์ลิฟในตัวและท่อไอเสียที่รวมอยู่ในดิฟฟิวเซอร์ท่าทางที่กว้างขวางมั่นใจรูปทรงที่บ่งบอกถึงสมรรถนะ ภายในห้องโดยสารคือที่ที่จิตวิญญาณ ลับ เผยตัวตนออกมาห้องคนขับถูกโอบล้อมอย่างมิดชิดทุกอย่างมุ่งเน้น ไปที่การควบคุม และการใช้งานคุณจะได้พบกับแผงหน้าปัดดิจิทัล แต่ยังคงไว้ซึ่งข้อมูลอ้างอิงแบบอนาล็อกคลาสสิกบนโอเวอร์เลย์กราฟิก ทั้งมาตรวัดความเร็วและอุณหภูมิ พร้อมสัญญาณเตือนภัย จอแสดงผลบนกระจกหน้าแสดงข้อมูลความเร็วระบบนำทางและมาตรวัดสมรรถนะพวงมาลัยมีขนาดกระทัดรัดฐานเรียบพร้อมสวิตช์แบบสัมผัสและแป้นเปลี่ยนเกียร์คอนโซลกลางเชื่อมต่อไปยังที่วางแขน พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสตัวควบคุมแบบหมุนสอ สำหรับโหมดการขับขี่ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ หรือโหมดวัสดุที่บางเบาแต่เปี่ยมด้วยประโยชน์ใช้สอย Alcantara หนังนุ่ม อลูมิเนียมขัดเงา ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ในรุ่นสปอร์ตพื้นผิวสัมผัสนุ่มสบายมือเบาะ หลังได้รับการออกแบบ ให้รองรับผู้โดยสาร2คน พร้อมแผงกลางแบบพับได้บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจแต่เพื่อการเดินทางที่เร้าใจ และการเชื่อมต่อภายใต้โครงสร้างเหล็ก Galant ปี 2026 นำเสนอระบบส่งกำลังที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดและความต้องการ เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 2 0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 280 300 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล ซึ่งได้รับการปรับแต่งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังคงมอบพลังแรงเร้าใจเมื่อต้องการระบบขับเคลื่อนล้อหน้าจะเป็นมาตรฐานในหลายภูมิภาค และอาจมีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อให้เลือกสำหรับสภาพอากาศที่เลวร้าย หรือความสะดวกสบายในการใช้งานระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ฉับไวหรือสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ